ตอนนี้ได้เวลาขบวน รถไฟธรรมดานะครับที่สองห้าแปดนะครับ กำลังจะมาเข้าหยุด ที่ป้ายหยุดรถ ทรงพลนะครับ นั่นนะครับเราจะเห็นขบวนสองห้าแปดนะครับผ่าน ลอดสะพานนะครับ พอดีแอดขับรถไปกาญจนบุรีมานะครับแล้วพอดีขากลับ มาถึงบริเวณแยกไฟแดงบ้านโป่งเนี่ยก็ได้เวลามองนาฬิกาแล้วได้เวลาขบวนสองห้าแปด มาพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูที่ป้ายหยุดรถทรงพลนะครับ นี่ก็เป็นถนน เฉลิมพระเกียรติรเก้านะครับที่ขนานไปกับ ทางรถไฟสายกาญจนบุรีนะครับ เมื่อกี้นี้ขบวนสองห้าแปดนะครับผ่านบริเวณจุดตัดจุดตัดโป่งใหม่ไปแล้วนะครับ จริงๆการโดยสารรถไฟนะครับก็มีความปลอดภัยแล้วก็ เร็วกว่ารถยนต์ด้วยซ้ำนะ ตอนนี้แอดมาติด นี่นะครับขบวน ขบวนสองห้าแปดนะครับ นี่ถ่ายจากข้างในรถยนต์นะครับ ขบวนสองห้าแปดต้นทางน้ำตกนะครับ ปลายทางธนบุรีนะครับ ผ่านจุดตัดบริเวณ ป้ายหยุดรถทรงพลนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ